สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉัน ครู โสพิศ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนในเรื่องของข้าวสารแข็งนะคะ ข้าวสารที่เราซื้อมาเนี่ย เราอาจจะไปเจอข้าวเก่านานๆนะคะ หรือเราเก็บไว้นาน เวลามาหุงเนี่ยมันจะแข็งนะคะ วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆเลยค่ะ เรานำข้าวเหนียวมาร่วมด้วยนะคะ คือนำข้าวเหนียวมาใส่นะคะ อัตราส่วนถ้าเพื่อนใช้ข้าวสาร2ถ้วยนะคะ เติมข้าวเหนียวไปครึ่งถ้วยนะคะเพื่อนนะคะ ประมาณครึ่งถ้วย แล้วมาหุงด้วยกันเนี่ยจะนุ่มอร่อยพอดีเลยนะคะ เพื่อนๆดูด้วยว่าข้าวของเพื่อนเนี่ยมันแข็งมากแข็งน้อยนะคะ ก่อนที่จะเอาข้าวเหนียวเติมนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ข้าวสารแข็ง ไม่ยากเลยเพื่อน เติมข้าวเหนียวเข้าไป เติมข้าวเหนียวเข้าไป หุงด้วยกัน ข้าวก็จะนุ่ม พอ หุงน้ำปกติ ข้าวก็จะนุ่มอร่อย
ข้าวเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวจะได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้กินแล้วนะคะ
ปิดไปก่อน 15 นาทีได้กินแล้ว 15 นาทีได้กินแล้ว กินได้เลย
เพื่อนๆคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ถ้าเพื่อนเห็นว่าเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆท่าน เพื่อนๆช่วยแชร์ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับเทคนิคใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเพื่อนอีกมากมายนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ